3 2 action
สวัสดีครับพบกับเราอีกแล้วนะครับกับรายการ All Star วันนี้เราจะมีวิธีการทำมะยมดองมาฝากกันครับ เดี๋ยวช้าไปเลย คุณพิเรศ standby รออยู่แล้ว ชมกันเลย
ขอบคุณคุณปกป้องมากครับแหมวันนี้เราจะมาทำมะยมดองมาฝากเพื่อนๆกันไปตามมาเลย ตามเลยครับ มาถึงแล้วนะครับ นี่คือห้องที่เราจะมาดูวิธีการทำมะยมดองกันนะครับ ตามเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
โอ้โหอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับแล้วคุณล่ะครับ ชื่อหมึกแดงครับ แดงครับ ผมอยากจะทราบวิธีการทำมะยมดองครับ ไม่ทราบว่าขั้นตอนหรือวิธีการทำอย่างไรบ้างครับ
ก่อนอื่นนะการทำมะยมดองเนี่ยต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะขั้นแรก ก็จะมีทั้งหมดประมาณ5อย่างด้วยกัน ใช่ถูกต้อง อันนี้ก่อนอื่นเตรียมน้ำเปล่านะคะ
น้ำนี้เป็นน้ำต้มสุกหรือเปล่า
ย่างน้ำจากก๊อกเลยก๊อกประปาที่คนลงดื่มได้
ครับ
จากนั้นก็ มะยมต้องมีตีนนะต้องมีตีนที่ต้ม จากนั้นก็เป็นเกลือที่สะอาด แล้วก็มีช้อนเพื่อไว้คน แล้วจากนั้นก็เตรียมขวดโหลเป็นขวดพลาสติกหรือขวดแก้วก็ได้แล้วแต่
ครับแล้วต่อมาจะเป็นวิธีการทำมะยมดองนะครับ เดี๋ยวเชิญพบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ต่อครับ วิธีการทำมะยมดองเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก่อนอื่นนะก็เอามะยมเนี่ยที่ได้นะเอาไปล้างให้สะอาดนะแล้วก็จากนั้นเนี่ยเอาเกลือเนี่ยไปต้มกับน้ำร้อน ต้มกับน้ำแล้วตั้งไฟให้ร้อน
เดี๋ยวก่อนนะครับ ประมาณกี่องศาครับความร้อน
เอาให้เดือดเลยค่ะให้เดือดเลยสักประมาณ5 นาที10 นาทีนะก็จะร้อน
อย่างนี้น้ำมันไม่แบบว่าเหือดไปหมดแล้วเหรอครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะเดี๋ยวนะอ่ะเอาไปต้มเอาไปล้าง
อ่ะ น้ำเกลือที่ต้มแล้วกับมะยมที่ล้างนะครับ โอ้ยแค่ยังไม่ทำก็น่ากินแล้วเนี่ย
กำลังอุ่นเลย จากนั้นนะแต่เนี่ยก่อนจะทำนะก่อนอื่นนะต้องให้น้ำที่ต้มเนี่ยนะเย็นก่อนนะไม่นั้นเนี่ยมะยมเละหมดนะจากนั้นเนี่ยน้ำเกลือที่เราได้นะมะยมที่ล้างและสะอาดนะเราก็เอามะยมเนี่ยเทลงไป เทให้หมดเลย เทเบาๆเดี๋ยวน้ำกระเด็น จากนั้น คนซะหน่อยให้เข้ากันนิดหน่อยเพื่อความอร่อย อร่อยไม่อร่อยที่คนนะ
คนทำใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
เห็นแล้วเปรี้ยวปากจริง
จากนั้นก็นำฝาขวดโหลเนี่ยมาปิด ค่อยๆปิดเดี๋ยวอดกิน ปิดให้สนิทนะอย่าให้มีอากาศเล็ดลอดไม่นั้นมันจะไม่ใช่ของดอง เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเอาไปหมักเอาไว้ใน3 วัน
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่ามะยมดองก็ทำไม่ยากนะครับแต่เราจะมาดูผลภายใน3แล้วก็มาถึง3วันนะครับ ที่เราได้ทำมะยมดองกันไว้ตามมาดูกันดีกว่า นี่นะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับครับผลของมะยมดองเป็นไงบ้างครับตอนนี้
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวตามกันมาดูเลย
ไหนไหนเราต้องดูอยากจะรู้จริงๆเป็นยังไง
อยู่นี่
น่ากินหรือเปล่าโอ้ยสีสันน่ากินจริงๆนะครับ แหม
มาเรามาเปิดชิมกัน
โอ้ยปิดฝาแน่นเลย สุดยอดครับกลิ่นต้องลองดมนะต้องลองดมนะครับลองดมครับสีสัน
หอม
สุดยอดครับ น่ากินจริงๆเลยตอนนี้
ตอนนี้นะก็ถึงขั้นตอนชิมกัน มา เร็ว
โอ้ยเรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะเนี่ย
ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อ
ครับ
ย เดี๋ยวนะแล้วก็เอาพริกเกลือด้วยพริกเกลือ
ไหนมีพริกเกลือไหมขอพริกเกลือนะครับขอพริกเกลือนะครับพริกเกลืออยู่ไหนครับพริกเกลืออยู่ไหนครับ
สตาฟทำหน้าที่ครับสตาฟ
พริกเกลือพริกเกลือพริกเกลือครับ
ตามครับ
ขอพริกเกลือด้วยครับ ขอบคุณครับ โอ้ยเราได้พริกเกลือแล้วตอนนี้ อยากจะชิมจริงๆผมก็อยากจะชิมด้วยครับตอนนี้
อ่ะ น้ำลายออก
ผมรู้สึกว่าอยากจะชิมจริงๆตอนนี้
มาชิมกันดีกว่า
ไหนลองรสชาติจะเป็นยังไงครับ รสชาติเป็นไงครับ
มา
โอ้โห
เน้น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 
เปรี้ยวมาก
อร่อยไหน
ว่าเปรี้ยวครับ
ผมต้องลองแล้วครับผมต้องลองบ้างนะครับอยากลองจริงๆ
ชมเลยลองเลยครับ
น่ากินจริงๆครับตอนนี้ สุดยอดครับตอนนี้รสชาติ
อร่อยมากครับ
ไหนคุณลองชิมดูไหมครับ
อ๋อ
อาจารย์
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ลองหน่อย
ลองชิมนะครับ
แจ็คเป็นคนทำไม่ต้องชิม
แป๊บแป๊บแป๊บ ถ่ายหนังอยู่แป๊บ
อ๋อคุณ
นะครับ
นึงแป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับไป
รู้รสชาติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
โอเคใช่
ครับโอเคครับ
งั้น ก็รู้แล้วนะครับว่ามะยมดองมันทำยังไงแล้วรสชาติเป็นยังไงครับ อย่างที่แขกรับเชิญของเราพูดไว้ครับรสชาติก็อยากจะเปรี้ยวหวานแล้วก็มีพริกเกลือ หน่อยๆครับทำให้รสชาติมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเคครับงั้นผมขอมอบหน้าที่ให้ คุณปกป้องทำหน้าที่ต่อแล้วกันนะครับ
ครับเราก็ได้รู้ถึงวิธีการทำมะยมดองนะครับท่านใดสนใจลองทำที่บ้านก็ลองได้นะครับถ้าท่านใดสนใจติดต่อขอสูตรก็ส่งจดหมายมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมขอลาท่านผู้ชมนะครับกับรายการ All Star พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีอ่ะ
ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้
มึงไม่ยกมึงนี้ไม่ว่า เฮ้ยกูไม่